เอาอีกแล้วบอย หยุดเลย
ก็มันอึดอัด ขอลงนิดนึง
ไม่ได้ กลัวติด และยังฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีก
ก็มันหายใจไม่ออก จะเอาลง
เอาขึ้นเดี๋ยวนี้ เอาขึ้น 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 โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เอาขึ้น ลง
พูดไม่รู้เรื่อง
ฟัง จึกจึกจึกจุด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 ใส่แมสมันช่างอึดอัดจะทำยังไงเลยบอยคิดสิคิด ดึงแมสลงนิดๆ คนก็ประณามมาทัวร์ลงสุดฤทธิ์หายใจหายคอไม่ออกกูเชื้อโรคเข้าเบาได้เบานะ sis แล้วก็ยังระบาดแต่ขาดอากาศก็ตายใช่ไหม แบบนี้เลยก็เลยต้อง drop หนึ่ง drop สอง drop แล้วสดชื่น เอา Peppermint Mask Drop มา drop หน้ากากแล้วสูดฟืด ไอ้ที่อึดอัด ไอ้ที่อับอับ มันจะกลับมาสดชื่น ใส่แมสแล้ว drop item ตัว top drop หน้าระรื่น เข้าใจนะ
Peppermint Field Mask Drop
สดชื่น